การเตรียมการนี่ไม่ใช่ธรรมดา ขนาดห้องห้องน้ำนี่เราก็ยกบันไดขึ้นสูง คนมาถามผม ว่าทำไมห้องน้ำห้องส้วมถึงต้องขึ้นบันไดไปหลายขั้นกว่าจะเข้าไปทำธุระได้ผมบอกว่านี่เป็นปรัชญา เรากำลังจะสร้างปริศนาธรรม ให้คนทั้งบ้านทั้งเมืองได้แลเห็นว่า ความทุกข์ของประชาชนนั้นมันได้พุ่งขึ้นสูงมากมายแล้ว เมื่อความทุกข์ของประชาชนได้พุ่งขึ้นสูงประชาชนก็เลยตะเกียกตะกายขึ้นไปปลดทุกข์เพราะความทุกข์มันอยู่สูง ถึงบอกไงครับว่าพร้อม ห้องน้ำเรานี่ประทานโทษด้วยความเคารพไม่ใช่ขี้ๆนะครับเยี่ยวด้วย